มานั่งหนาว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 ดูดอกไม้ ดูดอกหญ้า บนเขาของ Luenersee ประเทศออสเตรีย ดอกหญ้าก็งาม คนก็งาม โอ้ย โอ้ย สวยมาก ดูดิ อิดเขาไหม อิดเขาไหม ใครอิดมั่ง สวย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  โอเค เราจะไม่เหยียบดอกไม้ เอาไว้ให้คนอื่นเชยชม สามีก็เดินหาถ่ายรูปไป เราจะเดินกลับไปดูแม่น้ำ Luenersee อีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่าเราจะเป็นคนไทยที่สวยที่สุดในนี้เหมือนเดิม มีผู้เดียวเนาะสู อ๋อ ตรงนี้ก็มี อู้ ดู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  ตรงนี้ก็มีดอกไม้ เห็นกันไหม แล้วก็แม่น้ำ Luenersee Luenersee แล้วก็ภูเขาหิมะข้างหลัง ว้าย อิดเขาไหม อิดเขาไหม สวยมากๆ เลย อิดตัวเอง สวยที่ล่ะ